เขามีลูกชายด้วยใช่ไหม
มี
น่าจะสองคนนะ
สองคนใช่
เคยพามา
มีชื่อตั้มคนที่ตั้มเนี่ยให้เต้ยตามหาแม่ แล้วมีคนชื่อเต้
เต้อยู่กับยาย
อยู่กับยายด่วน
ที่
น่าจะอยู่
น่าจะเดช
อะไรเดช
เดชอุดมอุบล
อุบลอ๋อ
แต่เขาน่าจะไปได้แฟนที่อื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับยายไหมตอนนี้
แต่ว่าก็อยู่แถวแถบนี้แหละ
จ้ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ไปอยู่กับแม่ใช่ไหม
ไม่ได้ไปอยู่กับแม่
แล้วแม่เขาไปหมายถึงมีครอบครัวใหม่ที่โน่น
มาหรือยังครับ
น่าจะใช่
ยืนยันชัดเจน แม่แหม่มวีนาที่เราตามหาคนนี้เป็นแม่ของตั้มแน่นอน 100% เพราะเขาพากันย้ายไปตั้งหลักปักฐานที่อื่นแล้วนี่เอง เป้าหมายที่เราค้นหาจึงกลายเป็นพิกัดร้าง
เพราะว่าเขานานๆจะกลับมาที
เสาไหม
อ๋อนานๆเขาก็ยังคงมาบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่นานๆจะมาที
เขามาเยี่ยมใครอะครับ
ก็แต่ช่วงหลังๆนี้ตั้งแต่ยายทวดเขาเสียเขาจะไม่ได้มาแล้วหลังๆแต่ก่อนจะมียายทวดอยู่
บ้านเขาอยู่จุดไหนในหมู่หนึ่งพี่
ถ้าจะบอกว่า มันจะเป็นศาลาประชาคมถัดจากศาลาประชาคมอ่ะติดกับบ้านบ้านนี้จะติดกับศาลาฝั่งตะวันตกนะที่จะมีคอกวัวอยู่หน้าบ้าน
งั้นแสดงว่าคนละแวกนั้นรู้
รู้
ว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของ
ต้องถามว่าบ้านยายดวนเนี้ยเหรอ
ใช่ต้องถามว่าบ้านยายดวน
อ๋อ
ครับ
บ้านยายกองแพงก็ได้อะ
ยายกอง
แพงเพราะว่าแกเป็นเจ้าของบ้านยายดวนเป็นลูกยายกองแพง แล้วแม่ที่ชื่อว่าตั้มใช่ไหม ก็จะเป็นหลานของยายดวน
คณะกรรมการตรวจเลือก
แต่ก่อนเขาก็จะกลับบ้านบ่อยช่วงที่มียายทวดเขาอยู่
ประจำการ
แต่นี้ไม่มีใครกลับแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่
บ้านก็ล้างแล้ว
แล้วก็ทางอำเภอรัตนบุรีนะครับที่ อำนวยความสะดวกในการ
พี่เป็นเพื่อน
ตรวจเลือกในครั้งนี้
เป็นรุ่นน้อง
ขอบคุณ
เป็นรุ่นน้องแต่ว่าบ้านอยู่ติดกันกับเขา ติดกันเลย
เพื่อนบ้าน
ใช่เพื่อนบ้าน
ได้ข้อมูลแน่นขนาดนี้ก็ขอไปเก็บภาพหลักฐานให้มันชัดๆกันไปเลย ตอนนี้เรากลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งเพื่อยืนยันให้เห็นกับตาเนื้อว่าบ้านเลขที่ที่เราตามหามีอยู่จริงครับ
นี่ศาลา
ไหนจ๊ะ ไหนอะ
ใช่ไหมศาลาประชาคม
ต้องถาม บ้านอยู่ติดกับศาลาประชาไหนละบ้านล้างอะ
นี่58/2หมู่ 1นี่คืออะไรศาลาประชาคม
เนี่ยถามพี่คนเนี้ย
คุณพี่บ้านแม่ลำดวนพ่อประเสริฐอยู่บ้านหลังไหนหรอ
ที่เป็น
บ้านล้างอะ ข้างในซอยเนี่ยเหรอ
เดินไปได้ไหม
ต้องเดินเหรอหนูจอดรถตรงนี้ได้ไหม ได้
ครับ
ได้ขอบคุณครับ ไหนอ่ะ
หลังเนี้ยเหรอ
พี่สวัสดีครับ หลังไหนบ้านแม่ลำดวน อ๋อหลังเนี้ยเหรอ โอเค
เอาเป็นว่าเจอบ้านแล้วคาดว่าการเจอตัวบุคคลเป้าหมายของเราก็คงไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วละครับภารกิจการตามหาแม่และน้องชายให้กับตั้มตอนนี้ข้อมูลอัปเดตทำให้เราต้องเบนเข็มทิศไปกันต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามและเป็นกำลังใจให้อีเต้ยอีจันกันต่อตอนต่อไปนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ